สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในรถยนต์ BMW F สิบ นะครับ ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับก็เดิมๆก็จะเป็นจอตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอก็น่าจะประมาณหกนิ้วนะครับแล้วก็มี ชุดปลั๊กด้านหลังนะครับ ก็เรียกว่าเป็นชุด
ตัวนี้ก็เป็นระบบ เอ็น บี ที
เอ็น บี ที นะครับเป็น
ใช่
แอล ดี วี เอส เนาะ
ครับ
ระบบ เอ็น บี ที อ่าเดี๋ยวให้น้องโอมพาไปชมเกี่ยวกับระบบเดิมๆของรถที่ใช้งานกันอยู่นะครับ
ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวจอที่ติดเข้าไปใหม่ครับ เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็จะเป็นหน้ากากตรงรุ่นนะครับ เสียบเข้ากับตัวรถได้พอดีเลยนะครับ
ครับ
ก็เดิมๆของรถเนี่ยยังทำงานปกติไม่ว่าจะเป็น iDrive นะครับนี่ ตัวนี้ก็สามารถ control ผ่านหน้า Android ได้กับหน้าระบบเดิมรถ
ครับ
ครับผม
ก็
ใช้งานได้เหมือนเดิม
ใช้ปุ่มอะไรได้แล้วก็จะทัชสกรีนก็ได้
ใช่ ใช่ครับผมนี่เราจะทัชสกรีนก็ได้
นะครับ
หรือว่าเราจะใช้อย่างนี้ก็ได้
อ่าครับผม
ก็เดี๋ยวเราไปดูส่วนของเดิมๆของรถก็คือระบบเดิมของรถนะครับ เราก็ไปที่ตัวต่ออุปกรณ์ อ่านี้จะเป็นหน้าตาเดิมๆของรถเลย
อ่า
อ่าเป็นเดิมๆโรงงานของรถเลยครับ นี่
มีซีดี
ก็จะเห็นทุกอย่างครับ
เอฟ เอ็ม เนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็นเรดิโอนะครับ เราก็สามารถฟังได้เหมือนเดิมนะครับนี่
อืม
เป็นคลื่นเนี่ย อันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เพราะว่า ตัวระบบเดิมของรถเนี่ยส่งผ่านทางอ่าวิทยุไปที่จอ
ครับก็คือพูดง่ายๆฟังจากตัวนี้แต่ว่าส่งผลขึ้น ส่งหน้าจอแสดงผลมามาบนจอ Android นะครับจาก
ใช่ ใช่ครับผม
จากนี้
ใช่ครับ
ย้ายมานี่
ใช่ครับ
ผ่านช่องนี้
ใช่ ถ้าเราจะใช้เสียง Android เราก็มาเลือกที่โหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ พวก service ต่างๆของรถก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า control พวงมาลัยนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมทั้งหน้าเดิมโรงงานกับหน้า Android เลย
ครับ
แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ก็ยังทำงานเหมือนเดิมปกติเข้าเกียร์ก่อน เอ๊ะระบบเซ็นเซอร์เดิมของรถทำงานปกติเหมือนเดิม เดินหน้า
เข้าไปใช้งาน Android ครับเข้ายังไงครับ
ครับผม ก็ส่วนแรกเราต้องมาดูก่อนว่าการเชื่อมต่อเนี่ยเราเลือกเป็น เอ ยู เอ็กซ์ หรือยัง ถ้าเลือกเป็น เอ ยู เอ็กซ์ แล้วเนี่ยมันคือการสวิตช์ไปใช้เสียงของตัว Android ครับ
อ่าครับ
เราก็แตะที่จอไปทีหนึ่ง
ครับ
อ่ามันก็จะมาหน้านี้หน้า Android
ครับ ก็อ่ะนี่เมื่อเข้ามาหน้า Android แล้วนะครับเดี๋ยวให้น้องโอมพาไปชมในแต่ละ
ครับ
แอปนะครับว่าเป็นใช้งานกันยังไงบ้างนะครับ
อ่าส่วนส่วนแรกครับก็เป็นการนำทางก็คือ Google Map ครับในตัวนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้
อ่าครับ ครับ
ไม่ว่าเราจะไปไหนเราก็ ค้นหาแผนที่แล้วก็ก็กดนำทางไปได้เลย
อ่าแล้วก็ไปแอปต่อไปได้เลยครับ
แล้วก็ส่วนต่อไปก็เป็นของ Bluetooth
บลูทูธนะครับ
อันนี้เป็นหน้า Bluetooth ถ้าเราจะเล่น Apple CarPlay Android Auto เราก็มาเชื่อมต่อตรงนี้ ก็ตัวนี้ก็จะเล่นผ่านสัญญาณ Bluetooth เราไม่ต้องเสียบสายอะไรเลย
ครับ
แล้วก็เพลงนะครับ อันนี้เป็นเพลง เพลงก็มีเพลงที่อยู่ในรถ อ่า หรือว่าถ้าเรามีเพลงเราก็สามารถเสียบ
สามารถเก็บไว้ในตัว
ยู เอส บี ได้
ยู เอส บี ได้
ก็จะอยู่ตรงที่ข้างพักเท้า
อ่าครับนะครับ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะครับอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สองพอร์ตนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นใส่ซิมนะครับซิมการ์ดนะครับซิมเน็ตนะครับ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้ฮะนี่ ถ้าเราจะเล่นเพลงถัดไปเราก็กดจากตรงนี้ได้
อ่าครับ
ก็จะมีขึ้นตรงนี้โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของวิดีโอ ตัวนี้ถ้าเรามีหนังหรือว่า ไฟล์ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ นะครับก็สามารถเสียบดูได้นะครับอันนี้เป็นหนังที่ติดไปกับเครื่อง
ครับ ครับในกรณีที่เราไปในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถที่จะดูเขาเรียกว่าออฟไลน์ได้
สัญญา ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
ครับ
โอเค
แล้วตัวนี้ความจุ ในการ ในตัวสเปคของมันเราจะเป็นความจุแบบไหน
ก็ตัวนี้นะครับก็แรมแปดร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับ
อ๋อก็ถือว่าเยอะนะครับ
ครับผม ซี พี ยู สอง ซี พี ยู
ครับ
สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ครับเป็นชิป
ครับ
เอ็ม ดี เค นะครับ
ครับ
นำเข้าจากไต้หวันนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นของแดชบอร์ดนะครับเมนูถัดไป
อ่า
เรือนไมล์ดิจิตอลนะครับก็เวลาอัตราเร่งนะครับ
อ๋อขึ้นนะครับเห็นนะจะลิงก์กันนะฮะ
รอบรถก็ขึ้น ครับ
ก็ที่ลิงก์ก็คือลิงก์ผ่าน ตัวนี้ใช่ไหมครับระบบนี้อ่า
ใช่ครับผมระบบแอล ดี วี เอส เอ็ม ดีที
อ่าโอเคเพราะฉะนั้น ตัวนี้ต้องตรง
ใช่ครับผม
นะครับ
สถานะนี้ก็ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ว่าเราจะ
อ่าลองเบลนะฮะ
เบลเราใส่นะครับ อ่า ปึ๊บอ่า
อ่า
ก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับ แล้วก็เบรกมือ
มาเปลี่ยนหมดนะครับนี่ตรงหมดเลยนะครับ
ครับ ตรงหมดครับผม
อัตราสิ้นสิ้นเปลืองก็ตรง
ตรงครับ
นะครับ
เราเบรกมือนะครับอ่าก็จะเปลี่ยนสถานะเอาเข็มขัดออก
อ่าโอเค โอเคนะโอเคตรง
ครับผม โอเค ต่อไปอ่ะอันนี้ก็จะเป็นหน้าระบบเดิมของรถนะครับต่ออุปกรณ์ถ้าเราเข้าไป
ระบบเดิม ครับก่อนที่เราจะเข้ามาหน้าแอปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าทั่วไปนะครับ
ครับ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโหมดนะครับ แล้วก็มีโหมดอยู่ให้สามโหมดนะครับ เป็นแบบสีฟ้าแบบนี้นะครับ หรือว่าสีแดง อ่า หรือว่าแบบสไตล์คลาสสิกก็จะเป็นสีแบบนี้
อืมครับ
โอเคครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับหน้าหลัก
ประมาณนี้นะครับ
แต่ว่าอ่าแอป หน้ารวมแอปเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะฮะแอปพลิเคชันฮะเข้าไปอ่าอันนี้จะเป็นหน้ารวมแอปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนะ
แอปพลิเคชัน นะครับ ครับก็สามารถที่จะ
โหลดเพิ่มเติมได้
โหลดเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้าต้องไปลงทะเบียนเอา
ใช่ครับผม
นะครับ
ต่อไปครับเราก็มาลองเล่นแอปพลิเคชัน YouTube กันนะครับ
ครับ
อันนี้ก็สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ โหนกระแส
โหนกระแส
การประมวลผลก็เร็วอยู่นะฮะ
เปิดดูนะ ครับผม
แล้วเนี่ย
นี่
ในช่วงนั้นเมืองไทยมันกำลังแบบไลฟ์แบบพวกไลฟ์สดอย่างเงี้ยมันเพิ่งเข้ามา คนกำลังคือใหม่ๆเราก็เลยบอกว่าเอ้ยในระหว่างทางที่เรานั่งรถไปเราก็ฟังว่าเราก็ไลฟ์ไปด้วยไหมเป็นตัวแทน
แล้วไอ้ เหมือน YouTube เนี่ยครับ ถ้าเราให้มันเต็มจอได้ไหมฮะ
ก็
ก็นั่งรถตู้กันไปแล้วก็นั่งไลฟ์
เราอาจจะต้องซูมนะครับแต่ว่า
ซูม
ไปด้วย
สัดส่วนมันจะถูกกินไป
อ๋อครับ
ถ้าเราอยากให้มันดูแบบภาพเต็มนะครับก็จะออกมาประมาณนี้
ที่มันเป็นแบบนี้เพราะมันเป็นจอ wide screen ถูกไหม
ใช่ครับผม ถ้าเราจะเคลียร์แอปเราก็กด ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดล้างทั้งหมดแบบนี้
ล้างทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
การใช้งานหลักๆก็จะมีประมาณนี้
ประมาณนี้ส่วนในในรูปแบบของงานติดตั้งก็จะเป็นตรงรุ่น
ตรงรุ่นครับผมไม่ตัดต่อสายไฟใช่
ชุดปลั๊ก อ่าไม่ตัดต่อสายไฟนะครับ ลูกค้าจะคืนสภาพเดิมตอนไหนก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ
ใช่
ไม่มีการดัดแปลงไม่มีการ ดี ไอ วาย อะไรทั้งทั้งสิ้น
ครับผม
ปลั๊กตรงรุ่น จอตรงรุ่น
ตรงรุ่น
หน้ากากตรงรุ่น
ตรงรุ่น ครับ
นะครับ โอเคครับก็วันนี้ก็ ผมกับน้องโอมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดที่ สนใจในเรื่องของ การสอบถามข้อมูลหรือว่าเทคนิคงานติดตั้งสามารถที่จะทำยังไงได้ครับน้องโอม
ก็สามารถติดต่อที่เพจทางร้านได้นะครับหรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ